นี่ฮะโอ้โห อันนี้เมนูอะไรครับเชฟ
ข้าวผัดเยอรมัน
โอ้โหข้าวผัดเยอรมันไม่ธรรมดา
พูดเล่นครับผม
เมนูอะไรครับพี่
พูดพูดไปเรื่อย
พี่เวครับ
ข้าวผัดไข่
ข้าวผัดไข่เออเหอ คลิปนี้เป็นคลิปที่ข้าวผัดอย่างเดียวนะ เออดูหน้าเชฟใกล้ๆหน่อยโอ้โหชัดแจ๋วเลย
ผมถอดเสื้อมันหนาว
หนาว นะครับ เราไม่เห็นตัวนะ เห็นแต่หน้า มีแต่กับข้าวนะโอ้โห อืมชิมชิมชิม
อร่อยแน่นอนอืม
อร่อยแน่นอน
นี่กะมะขนาด
อือสุดยอดมาก อือ เป็นนี่คือจริงๆแล้ว สมกับที่เป็น The Chef นะ คือแป๊บเดียวดูดิได้กินแล้ว
ได้กินแล้วอร่อยอร่อย
โอ้ง่ายมาก
เชฟ
ง่ายมากเลย
เชฟตุ้ย
เชฟตุ้ย <laughs> ตุ้ยพาไปดูใช่ไหม เนี่ยอันนี้ถือว่า
เอาน้ำซุปไหมเนี่ย ชิมเอาน้ำซุปไหม
เอาเอาเอา
ถือว่าเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ
เดี๋ยวจัดน้ำซุปซะเลยล่ะ
อร่อยอยู่เนาะใช้ได้เนาะ
ข้าว ข้าวผัดใส่ฟืนนะ
อืม อร่อย
ใช้ไฟใช้
อืมอร่อย
ฟืนเป็นเป็นเป็นไฟนะ
ทำไมอร่อยแบบเนี้ย
ฝีมือเชฟตุ้ยกับเชฟวิทย์นะโอ้โหสุดยอดมาก
อืมไปแล้ว
โอ้โหอร่อยไหม
ไป ขึ้นโต๊ะไหมขึ้นโต๊ะ
วันนี้เป็น วันนี้เป็นวันของเชฟนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับว่า ให้สมกับ
ใส่น้ำมันยังใส่ แล้วครับ
The Chef ววิทย์ แล้วก็เชฟตุ้ยนะครับไม่ธรรมดา
อันนี้ ขอน้ำหน่อยดิ เออนี่ไง จับเดียวแล้วก็เราก็กินเลยเนาะ
นี่เป็นเบื้องหลังนะ
ใช้เบื้องหลังเบื้องหลัง
ตัวเปีย
เดี๋ยวมันก็ได้ใช้ใช่ไหม
เดี๋ยวใครไปอะไร
เออ
จับเลยนะ
เอานะใส่แล้วเนาะอ่ะ
ใส่เลย
เอา แล้วไฟมันไม่ติดอ่ะ มือสั่นหมดเลย
นี่ ผัดผัดนะเออนะ
ไฟไม่ติดแล้วมือสั่นไม่ใช่
กินข้าวเหรอ
เกรงตัวเนี่ยตอนเนี้ย
โอเคตัว
ใช่ผมเกรงตัวมาก อืม
ทำน้ำซุปนะ
ใช่
น้ำซุปก็ทำแบบนี้เหรอ
โอ้ยใช้มันมีไรสุด
เหรอ
มีนี่ไหม
รสดีใช่ไหม อ่าครับ นี่เชฟตุ้ยฮะโอ้โห
ใส่เสื้อ
เชฟตุ้ยไม่ธรรมดาจริง โอ้โห ผมก็มาเรียนรู้กับเชฟนี่นะผม ผมไม่ได้เป็นเชฟนะแต่ผมมาเรียนรู้เป็นเชฟนะ เรียนรู้กับเชฟตุ้ยกับเชฟ วิทย์เนี่ยเชฟโบวิทย์เนี่ย โอ้โห อันนี้เกินไป
โอ้ตอนผมบ้าไง
นะที่มันตัวเดียวตัวละโลเนี่ย
ทำไมถึง น้ำไม่ไหลอ่ะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
เพื่อนๆครับ ผมจะแบ่งเป็นหลาย อี พี นะครับ เพราะว่า มันมันยาวนะ ผมกลัวเพื่อนๆเบื่อนะครับ ผมก็เลย แบ่งเป็นหลาย อี พี อี พี นี้เป็นจริงเป็น อี พี ที่การทำกับข้าว นะครับ เป็น ฝีมือเชฟทั้งสองคนนะ ว่า ผมจะชิมดูว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ เนี่ยเดี๋ยวเชฟโบวิท
ใครจะ
หรืออัพไลน์
อย่านะ
อย่า
มัน มา
เออตัดออกตัดออก
มาใช่เนาะ
ครับ
เดินพักเที่ยง
ใส่ด้วยเหรอ
น้ำปลา
ไม่ไม่เกี่ยวได้นักปลาเมีย
มามามา ให้ถูกอ่ะ เออมา เอา WICHAI เออ ทำรักเพื่อนหน่อยดิมันล้างแล้วฮะสบายไหมล่ะ ฆ่าเชื้อ
อืมได้
เอา ดูก่อนเอาจะไข่ไข่เลยเด้อขอบคุณเนี่ยพูดเด้อมันบอก มันสุดจุดเลย งานเลย เอาใส่ไข่เลย แต่จะถ่ายแป๊บเดียว ไม่ถ่ายเขาหรือเปล่า เพราะว่าจะให้มันจะจบ
กินข้าวในป่ากับเชฟ ขอบคุณนะครับเชฟ
ผมเลย
ขอบคุณนะครับเชฟ แล้วก็ขอบคุณ Way of Life นะครับ
เพื่อนผมเองแต่ว่ามาเที่ยวหาผมแต่ว่ามาทำกับข้าวที่นี่กินข้าวด้วยกัน
ครับ ครับ
เพียงแต่ว่าไม่อยากออกสื่อในทีวี ครับ
ครับ ในทีวีและใน YouTube นี่
ยูทูบ ยูทูบเหมือนกันครับผม
<laughs> อ่าครับ นี่ครับ อร่อยมาก ไม่มีอะไรฮะ คลิปนี้ก็ให้กินข้าวนะ กินข้าวกลางวัน เนาะ อืม อร่อย เพื่อนๆครับ ก็ตอนนี้นะครับผมก็ได้ออกจาก กระท่อมเดอะเชฟแล้วนะครับ ผมก็จะ เดินทางต่อนะครับ เจอกันอีกทีก็น่าจะประมาณ เร็วๆนี้นะครับ ถ้ามีเวลาก็จะมาบ่อยๆ นะครับ ให้เชฟ สอนการเอาตัวรอดในป่านะครับ โอเคครับผมไป เขาดำกลับแล้ว นี่ฮะ
นี่สุโกโปรเนี่ยครับโกโปรเนี่ย สร้างเลยกูกัดกูเลย แบบนี้ตัวมันคือโกโปรเนี่ยโกโปรเนี่ย
เพื่อน ผมกำลังกลับแล้วนะ ตอนนี้ฝนตกนะครับ ฝนตกแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็ วันนี้ก็ได้กินข้าวเที่ยงกับเชฟเมื่อกี้นะครับ พอกินข้าวเที่ยงแล้วนะครับ ผมก็เลย เดินทางกลับออกจากกระท่อม เดอะเชฟนะครับ แล้วก็มี นี่ฮะ เดอะเชฟตามมาครับผม ก็ขอบคุณเดอะเชฟมากๆเลยนะ นะครับ แล้วน้องดำน้องขาวก็ตามมาด้วยนะ น้องดำน้องขาวตามด้วยนะ ตามมาส่ง นะครับ อันนี้ดูนาของเดอะเชฟ เชฟรอบรอบนี้นี่ผมไม่ได้ดำนานะ ผมรู้สึก
เดี๋ยวรอให้นาขึ้นสูงนี่แล้วมานอนด้วยกันตรงนี้สักคืนไหม
อืมเสียดายมากเลย ได้ครับ
คล้ายๆว่าสัมผัสกลิ่น
ตั้งแคมป์ตั้งแคมป์นอนเนาะ
ใช่
เราตั้งตรงนี้ไหม ตรงกลางนี้เนาะ
ตรงกลางนี่เลยตรงนี้นะใช่
โอ้เยี่ยมเลย
รอให้ นาขึ้นสูงกว่านี้เนาะ
โอ้เยี่ยมเลยครับ
โอเค
ก็นะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะที่ผมได้มาหาเชฟเนาะ คืออันนี้เป็น อี พี ที่น่าจะ อี พี ที่ที่ห้าที่หก นะครับเพราะว่ามันยาวผมไม่สามารถตัดให้มันยาวได้เดี๋ยวเพื่อนๆเบื่อเนาะ
น่าจะครับ
โอเคนะครับ ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า
ครับผม
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ